สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้เราก็พาชม สวน ตรงบ้านคุณยายนะคะ ซึ่ง ปลูกต้นทิวลิปเยอะมาก สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ อะไรนะเขาเรียกสำหรับ เลี้ยงวัวสมัยแต่ก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้แต่ก่อนที่คุณยายเขายังไม่ทันได้แก่มาก เขาก็ทำสวนปลูกพวกต้นหอม พวกแครอท เอ่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอะค่ะ คือตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่แบบ happy มากเวลาช่วง summer ที่มาหาคุณยายที่บ้าน ข้างนอกเมืองนะคะ ดูสิคะทิวลิป สุดยอดมากเลย มีทั้งสีเหลือง สีแดง แล้วมันเป็นพันธุ์ที่แบบว่าแปลกมากเลยนะคะ เพราะว่า ตอนเช้ามันจะแบบว่ามันจะตุมๆเท่ากัน พอตอนบ่ายมันก็จะบานออก ตอนเย็นมันก็จะแบบ ตูมกลับเข้าไปอีก <laughs> ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บดอกไม้กัน ซึ่งเราก็ต้องใช้ มีดแบบนี้นะคะ ตัด ตัดตรงโคนมันอย่างนี้เลยค่ะ แล้วมันก็จะอยู่ได้ประมาณ สามสี่ วัน ซึ่งเอาไปใส่ในแจกันบ้านแล้วก็สดชื่นดี ดูดอกอันนี้ดิสิคะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร คนที่นี่เขาเอาไปนิยมไปทานกับสลัดหรือว่าเอาไปทำชา แต่ส่วนตัวของ เราเองยังไม่เคยลองเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่โชว์ดอกทิวลิปเฉยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาถ่ายให้ดูกันใกล้ๆนะคะ คือต้นนี้ออกลูกดกเยอะมากๆเลย กินไม่หวาดไม่ไหว แต่ถ้าฝนมันได้ตกปุ๊บนะคะ ก็ มีหนอนค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องเอาไปแช่น้ำเอา แต่คุณยายก็ชอบเอาไปทำแยม หรือไม่ก็แช่แข็งไว้อะค่ะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลย เสียงนกเสียงกา